ยาวกันเลยเนี่ย
ครับ
อ้าวเจริญพรโยมมาที่ไหนกันเนี่ยวันนี้ วันนี้เราอยู่กับโยมปริญญา
ครับวันนี้เรามากราบนมัสการหลวงพ่อรวยวัดตะโกอยุธยาครับ
จ้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบกันก็ไลค์แชร์ให้ด้วยก็แล้วกันวันนี้อยู่กับโยมนายก แล้วก็มีประธานสภา
สวัสดี ครับ
นะ โอ้ตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่นะ เจริญพรคนดูประมาณ200คนด้วยแล้วกันนะ เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อ้าวถ้ากดไลค์กดแชร์วันนี้ FC เรามีแจกหลวงพ่อรวยอีกแล้ว <laughs> อ้าวเจริญพรคนดู30คนด้วยแล้วกันนะ คนดู39คนแล้ว
ครับ
แป๊บเดียวเองอ่ะ
ครับคน ครับ
เราจะมาหาวัตถุมงคลแจกโยม FC ในเพจหลวงพี่นะ
ครับ
เดี๋ยวไงเดี๋ยวให้โยมปริญญาถือกล้องให้ก็แล้วกันนะโยมนักข่าวอาตมา เดี๋ยวสลับกล้องก่อน โยม
ครับ
หาถือกล้องใกล้ๆได้เลย
ครับ
FC จ้า
ครับวันนี้นะครับเรา อาจารย์โดเรม่อนนะครับก็พาท่านมากราบนมัสการหลวงพ่อรวยนะครับที่วัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับวันนี้ก็ FC ของท่านพระอาจารย์ก็มาขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับวันนี้อากาศท้องฟ้าที่ วัดตะโกนะครับก็เป็นอากาศดีมากครับลมเย็นสบายนะครับก็แสงแดดก็ ไม่ร้อนนักนะฮะก็ นะฮะจากที่ข่าวว่าพายุนะฮะจะมี ในช่วงวันสองวันนี้นะครับก็วันนี้อากาศที่วัดตะโกนะเต็มไปด้วยผู้คนนะครับมากมายนะครับวันนี้ก็ได้เข้ามากราบสักการะนะฮะ สังขารหลวงพ่อรวยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ลูกศิษย์ลูกหานะครับก็ได้มาขอถ่ายรูปนะฮะกับพระอาจารย์โดเรม่อนนะฮะพระครูบดีกาสุพจน์นะครับ วันนี้นะครับ ก็ เรามาถึงที่วัดตะโกแล้วนะครับก็วันนี้รู้สึกว่าผู้สาธุชนนะครับได้ มาที่วัดตะโกกันจำนวนมากนะครับ
ช่วงนี้หลวงพี่ท็อป 10 มากเลยนะ
วันนี้ก็ นะฮะก็เห็นผู้สาธุชนนะครับก็ได้เข้ามากราบ สังขารสักการะหลวงพ่อรวยนะฮะรอต่อแถวกันนะฮะก็มาจากทั่วสารทิศนะครับ นะฮะ นะครับนะฮะวันนี้ก็มีผู้สาธุชนนะครับ ก็เดินทางหลั่งไหลมาในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์อีกมากมาย
โยมปริญญาและข่าวเราตอนนี้คนดูเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้นะคนดูอยู่ประมาณ200กว่าคนแล้วครับเกือบ300แล้วครับ นะครับวันนี้ก็มีแฟนคลับนะครับ FC ของพระอาจารย์นะครับก็
วันนี้เรามีแจกเลยนะ
นะครับวันนี้ท่านอาจารย์บอกว่ามีแจก วัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับดูแล้วช่วยฝากชอบใจกดไลค์นะฮะถูกใจก็แชร์นะครับอันนี้เราก็ พา ทุกท่านนะครับมากราบสังขารหลวงพ่อรวยนะฮะ
เราจะไปช่องไหนก็ดีเนี่ย
วัดตะโก นะครับวันนี้เห็นผู้สายชนนะมาจากทั่วสารทิศนะครับก็ เดินทางนะครับมากราบ สักการะนะฮะหลวงพ่อรวยนะครับวันนี้ต่อแถวกันเยอะแยะเลยนะเต็ม พื้นที่นะครับ
เยอะมากโยมตอนนี้เยอะมากเลย ดูคอมเมนต์ก่อนนะฮะโอ้โหโยมมาเยอะมาจากไหนเยอะแยะมากมายก่ายกองอะเนี่ย อ่ะคุณโยม อ่านคอมเมนต์ให้หน่อยคอมเมนต์เขาต้องการอะไรบ้างเดี๋ยวเร่งแสงแป๊บหนึ่ง เร่งแสงสุดแล้วนะ โยมกดไลค์กดแชร์นะโยมนะ อ่ะ ถือตอนนี้ไลฟ์อยู่นะ เอาเราไปกันดีกว่า
นะครับวันนี้เราพระอาจารย์โดเรมอนนะครับพระครูใบกาสุพจน์นะครับก็นำทีมงาน นักข่าวผู้บริหารนะครับโดยท่าน เรวัตทองโตนะฮะประธานสภาอบต.
อย่าลืมนะเราต้องใส่ The Mask Singer ด้วยหน้ากาก
เกาะหักนะฮะพานทองนะครับแล้วก็
เราต้องใส่หน้ากากก่อนนะ
ท่านที่ปรึกษานายกวรชัย
ใช่ใช่ใช่
พรหมชัยนะฮะเป็นที่ปรึกษา
ใช่
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหน้าพระธาตุนะฮะสัญชัยนักเคนนะครับแล้วก็บรรณาธิการหนังสือพิมพ์นครชนนะครับก็นะฮะพร้อมที่ทีมงานนักข่าวนะครับก็มาร่วมไลฟ์สดนะฮะ ให้กับพระอาจารย์นะครับ FC ทุกท่านนะครับได้ทราบข่าว นะครับวันนี้รู้สึกว่าอากาศท้องฟ้านะครับเป็นใจครับไม่ร้อนนะฮะเย็นสบายในวัดตะโกนะครับ นะก็มีพุทธศาสนิกชนนะครับต่อแถวนะครับเข้ายังบริเวณพระบรมธาตุเจดีย์เพื่อกราบสักการะสังขารหลวงพ่อรวยวาสิโทนะฮะวาสิโกนะครับ
ปอลบไปนะปอ
ครับวันนี้เราไลฟ์สดอยู่นะครับก็ FC ทุกท่านนะครับก็ กดไลค์กดแชร์นะครับอันนี้ท่านอาจารย์โดเรมอนนะครับก็นำทีมงาน นะฮะนักข่าวนะครับไป กราบสักการะสังขารหลวงพ่อรวยนะฮะวัดตะโก ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี จังหวัด อยุธยาครับ นะครับนี่ผมขอ บรรยากาศนะครับในวันนี้นะครับท้องฟ้า เป็นใจนะครับ วันนี้เรา พาพระอาจารย์โดเรมอนนะครับเข้าไปกราบสักการะสังขารหลวงพ่อรวย นะครับ อันนี้ ในบรมธาตุนะครับเจดีย์นะครับก็มีแต่ไม่ด้วย พุทธศาสนิกชนนะครับก็เดินทางมาหลั่งไหลนะครับ เต็มบริเวณวัดตะโกนะครับ ก็ต่อแถวกันเพื่อกราบสักการะสังขารหลวงพ่อรวยนะครับ นะครับตอนนี้พระอาจารย์โดเรม่อนนะครับก็ได้เข้ากราบสักการะสังขารหลวงพ่อรวย วัดตะโกนะครับก็ตอนนี้ผู้สาธารณชนนะครับก็ต่อแถวนะครับต่อแถวกัน เพื่อที่ได้กราบนมัสการครับ
เหรียญหมดน้องโยมรอสักครู่ พนักงานกำลังเรามาน้องโยมนะ ทำบุญซื้อที่ดิน